นักฟุตบอลนั้นว่าทีมบราซิลน่ะ ที่มันเหลือแต่ตรงนี้น่ะ
ว่าข้างบนตรงนี้ไม่ต้องเอาออกเลยครู
ตัดไปดีเฮีย
อืม โอ้
ผมยังไม่ว่าง
โอเช่เหรอ
บอกแล้วมึงขี่รถออกไปตัดร้านนี้แป๊บ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนไปลองล่างไปก่อนมา
ว่าตรงนี้ไม่ต้องเอาออกเลยครู
เดียว
กูครับแสกออกหลายๆเลยครับออกบอก
ครับครับครับ เอาไถเอาไถเอาไถเอา
เอ้ยครูครับผมขอตัดให้มันได้ไหมครับ
โอ้
ไม่ต้อง
ผมตัดเป็นอยู่นะ
บอกเลยหัว
ตัดอายุแมงหนีไปนี่เลย
ผมไม่อยากตัดเขาอยากลองจับอ่ะเปิด
มีได้
มามา
มีตาเราจะมองนี้ไหม
อ๋ออืม
มึงเห็นว่าบอกได้ไหมเจ๊ตัดออกจะมองนี้
ว่ามองนี้ไม่ต้องเอาออกนะครับครู
ครับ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 
เอาออกไหมว่าไม่ได้เลย
มันคิวว่ามั้
กูก็เสียวเลยเนี่ยตาน้ำเล่าเนี่ย
ไม่เสียวไม่เสียวไม่เสียว
เราตาหนึ่งกูรอบนั้นกูเสียวหวาบเลย
เออมือผมมาเหมือนกัน
มันเสียวอะไรตอนนี้อ๋อ
มันโดนโดนตรงตรงที่ผมเคยสร้างมามันหัวรั้วแล้วรู้สึกผมงอกขึ้นมาตรงกลาง
ใจไหม เหมือนกูตัดแต่ก่อนน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เออมันน้อยมันกูบอกอ่านเนี่ย
มันไล่ระดับกันค่อยๆไปอยู่อ่ะ
ลบแค่ตรงแบบออก
มัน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 ต้องไล่
ไม่ทราบ
เออ
ไล่ระดับไปเนาะ
พวกมึงตัดหน้ามาออกมาคือไอ้
เหรอ
เราเวลาเล่นบอกอยู่
มึงต้องตัดหน้าม้าออกอีก
โคตรลาวเลย
ดูเต็มหน้ามาเอา
นะมึงกินลูกบอล
โอ้กูรับอะไร
รับไม่ได้ไอ้รับไม่ได้
มาหาใครลูก
เจ๊เด้อ
เอามึงไปยืนบังไลฟ์สดเพื่อนทำไม
เอ้ยมึงกินด้วยใจได้
มาหาใครครับ
กลางมา
เฮ้ยเอาน้ำมึงด้วย
งานพี่หรอ
พอเรียกน้ำมึง
เฮ้ยพี่ขอกินฮอทดอกด้วยคนละครึ่งตัดไปเลยครึ่งหนึ่ง กินเท่าที่จะอิ่ม
ว่าสูงแล้วกู
คิดว่าอิ่ม
เออนี่ใกล้หมดแล้วนี่กูไม่แตะตรงนี้มึงหรอกเลย
เดี๋ยว
ว่าเราต้องแบ่งปัน
เดี๋ยวนี่ใกล้หมดแล้วนี่
โอ้โห
เข้าใจความแล้วใช่ไหม
ของผมก็ลองตรงด้วยผมว่า
ครับผมได้ครับ
ผมไม่เอาแล้วครับ
แล้วแต่กูจะ
หลังรู้งี้แม่งกูไม่เอาหรอกพันห้าแต่แรกอ่ะ
แซงเหมือนกันนะ
เอาโลดไม่เอาก็เอาเลย
ครูตุ๊ก ครูคนน่ารักเลย
เอาครูตุ๊ก เอาครูสายมัธยมเขาต้องมีสิทธินะ
มันมาเกี่ยวอะไร แต่มันไม่ใช่เอาเฮีย
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ได้ตังค์ของคุณตุ๊กนี่ครู
เอาเทอมละพันแปดของปีงเอาโลด
กูแต่มันเป็นผมผมอะ
เอา
ตังค์ก็ตังค์ผมยังมาให้ยากอีก
ยากแต่ว่าแล้วแต่คนพิจารณา
อืมก็ไถแล้ว
ครูไม่ต้องลงนะผมจะโดนครูไล่ออก
เนาะ
ไรแล้ว
เดี๋ยวคุณไปตัดต่อเองไปยากเลย
เออใช่
ไม่ตัดแล้ว
เอาอย่าไป
เดี๋ยวได้ที่ศูนย์กูไม่ได้ตัดให้กูตัวที
ครู ครูไปตัดเสียงออกไม่ยากหรอกคุณเอาลูกคุณก็ทำเหมือนกัน
เอ้ยคือมากกูแดงมาทัน กูแดงมาทันมือ
เอ๊ะมึงเก็บนี้กูด้วย
กูแดงมาทัน
แม่งชี้โดเลย
กูก็เห็นสีเดือนเลย
ว่าเลิกแล้วกู
อีกครั้งนึงแค่นี้แล้ว
เอาคู่กับก็ยังมันไฟบ่ขอเลย
ไปไปละมามา
กูขับมันขึ้นไปตัดหนีคู่เอาออกเอาออกหลายๆ
อะไรนะ
ไฟมันบ่ขอเลย
ครับ
ไม่ใช่
นะคู่
โอ้
เอาออก
มันไม่
กู
อยู่ครับเอาออก
ให้เอาออกมันแค่ให้แตกไอ้ตรงแหว่งเฉย
บอบอมันบอกเขาคู่อ่ะอีก
กูมีใจใจไว้นะมากู
โอ้สุกไปมึงยังอยู่แล้วแม่
โอ้กูครับมันไม่ได้ไอ้เหนียวกู
เดี๋ยวมันก็ ด่ากูอีกมึงอย่ามาแสดง
ด่ากู โอ้ต้องเบอร์สามหมดแล้วครู
คู่ตุกดาคู่เด้
ตัดหน้ามาอย่างนี้หนึ่งตา
อบ่คือเด้
กูตัวกูถูก
บักโจ้จะจัดการ
กูถือกูตุกดาเลยมึงบอกซื้อนี่คู่
มันบอย
โอ้กูอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวผมให้ห้าร้อย
อ่ะ
มึงเอามาพันหนึ่งมา
เอ้ยกูนั่งเพื่อนกูสองร้อยไหม
เอามาพันหนึ่งมามึงอย่า
กูสองร้อยไหมอยู่ยืนซื้อเออสองร้อยไหม
ตัดหน้ามาอย่างนี้หนึ่งด้วย
ขาดปาก
เดี๋ยวลูกเนี่ยเสร็จแล้วนี่
ตัดหน้ามาอย่างนี้หนึ่ง
กูกูมองอยู่ไหมครับ
มันไม่ให้เอาออก
เอาวางเลยเดี๋ยวกูถือกูตุกดา
ประมาณนี้เนาะ
แม่งคือบริษัทเลยเดี๋ยวกูบริษัทเลยกูว่าโลกเกียรติ
มันมันจบเอาขโมยออกนิดเดียวนะ
เอาเอาบอบอเอาออกเหลือเคยผีได้
บอบอครับบอครับบอครับ
เอางี้เอางี้เอาออกมันก็ฟังมันหน่อย
กันเลย
เอาคือบักซ่าแม่ครู่
อย่าตัดอย่าตัดตรงอย่าตัดตรง
บอบอบอ
เอามึงไม่บอกให้
บอกแค่ก็แค่
ตัดตรงก็เออดิเหี้ย
เอาก็แค่ครูเอาตรงแหว่งออกแค่นั้นเอง
ตัดตรงมึงก็เอามึงเบียดตัดตรงเงินกันไกลไปตัดตรง
พวกอะไร มึงบอกให้กูตัดตรง
เอาไอ้ไอ้
เดี๋ยวละกู
โอ้เว้ย
มึงตัดตรง
นิดเดียว
บอกมึงอย่าไปยืน
กูไม่แตะมันหรอกเอ้ยเดี๋ยวนี้
ข้างๆทำไมมึงมายืนข้างหน้ามึงเป็นบ้ามึงไปตัดตรงมึงไปยืนข้าง
มึงเชื่อกูหรอ
มึงคิดยังไงมึงให้มาคิงตัด
มึงจะเอาตรงตรงเหรอ
กล้าเงยหน้าขึ้นดีๆ
ดิ
ไม่ต้องเอา
ไป
อะไร
ตรงเหรอ ไม่ตัดกูตัดแต่แบบตรงเลย
กู ผมบอกแล้วมันนอนข้างบน
ไม่ออก ก็ให้มันเท่ากับตรงนี้เฉยมึงอย่าแสดง
เมื่อไกลซอยตัดตรงแล้วไม่ตัดตรง
หนักกว่าเก่าอีก
ตัดไม่ได้เลยอ้วน
เออ
อะไรนี่เดียว
มึงจำมีกันเลยนะไม่ว่ากวาง
โง่อ้วนมาดิ
นั่นแหละซ่า
ต่อไปใคร
มาคิงมั้ง
ใจเลย
ใครนะ
คิง
คนดีใจเลย
มันไม่เอาเลยช่างเราให้มัน
ยาบ้าเนี่ยบอก ยาบ้ายาบ้ามาลูกมา
ไม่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 ครับ
ไม่ตัด
ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาแล้วพันห้า
อืมเอาถอด
ตาย ไม่ตายแล้วกูเรือ
เจ้าวัวบอกโจมันถึงอะไรมาตัดไหม
กูตัดแล้วกูตัดแล้วเนาะ
มันจะด่ากูเหรอกูเอาขโมยออกนิดนึงนะ
เอาออกครับ
บ่ครับบ่บ่บ่
นั่นน่ะมันไม่ให้กู
ครับ
บ่
เอาออกมันก็ดูดิ
เอาออกเลยครู
เอาจริงครับกูตีมวยกันเลยผู้ใดชนะเอาวะผู้ใดแพ้บ่ต้องหัว
โจ้กูว่าอันนี้ออกนิดเดียวนะ
นั่นละสวยนั่นละสวย
นิดเดียวนิดเดียว
นั่นละสวย
โอ้
นั่นละสวย
นั่นละสวย
โอ้ยอะไรยังไม่ได้ออกเลย
กูไม่ได้เอาวะกูก่อน
เออ ครูครูถอดครูถอดเบอร์ออกครับครู
ตอนเบอร์วางแม่
อย่าว่า
ออกออกมันก็หัวล้านตัว
เลยครับ ล็อกคอมันครับ
เอาเอาเบอร์ออกแล้ว
มันก็ว่าไป
เบอร์สองนะครับกูอันนี้เบอร์สามเรื่องกู
เอาหวีร่องนะครู
ล็อกก็ได้
ไอ้โจ้ทำไมเพื่อนมึงไม่รักมึงกูก็ไม่เข้าใจมึง
ถ้าเบอร์สองนี่สวยเลยครับ
ฮะ
ครูผมหักแหละผมยังบอกเรื่องดีๆนี่
กูขี่ก็ดี
กูผมโบฮะผมโบบอกไม่บอกครับ
โอ้กูมันเลยไปแล้ว
โอ้
โอ้
ว่าเท่าไหร่เป็นคือกูเลย
เหลือเหลืออยู่
แม่มวยตาหล่อแต่ละคน
พอแล้วพอแล้ว โอ้
นักโทษตาย
ปวดฟาดเอาอีนี้ได้ปะนี่
พอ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 
จ้านะ
แต่หน้าม้ามันหนาหน้าม้ามันดูดขี้มากินนะ
แค่มันเท่ากันเฉย
พอแล้วครับพอแล้ว
ง่ายๆนี่หน้าม้าตัว
พอพอแล้วพอแล้ว
พ่อถอดเจ้า
ผมก็วาง
มึงมึงหวีลงแต่
พ่อถอด
นะ
แบบนี้เนาะมึงไม่ได้แสกกลางเนี่ยมึงกูหวีแสกกลางนะวะมันเป็น
กู ไปแม่สุดท้ายเลยแต่ละมือ
ไป
นะล้างฉีดน้ำล้างเปิดไฟ
มึงหวีแสก
เอามันไปส่องกระจกซ้ำไม่ได้ตัดเหรอ
โง่
เผื่อยังวะ
ฉีดต่อไปใครมา
กิ้งครับ
คิงไอ้คิงอย่าบ้ามา
ผมไม่เอาพันห้า